สวัสดีครับผู้ติดตามทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดนะพี่น้อง อ่าคลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเตรียมตัวครับ บั้งไฟครับก่อนสิไปจุดขอฝนนะพี่น้องเนาะ อ่า เพราะว่า ฝนแรงหลายครับทางบ้านซุปเปอร์ตี๋ครับ ก็สิได้ไป ขอปูขอตาแล้วพี่น้องอยู่ทงอยู่หน้าคาพุ่นละครับ อยู่น้ำทงน้ำทานพี่น้องเนาะ พอดีได้โอกาสเมื่อนี้ว่างพี่น้องก็เลย ได้เตรียมบั้งไฟครับเพื่อไปขอจุดตายายครับอยู่น้ำทงพุ่นละอยู่กลางทงหน้าฐานจุดบั้งไฟอยู่หน้าครับ สิพาพี่พาน้องมาเบิงการแต่งตัวก่อนครับการเตรียมตัวบั้งไฟก่อนก่อนสิไปเบิงการจุดนะพี่น้อง เอามาเบิงการเตรียมตัวเด้อพี่น้อง อ่ะมาชมกันพี่น้องอ่าผมแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยครับเป็นบั้งไฟขนาดทอสองนิ้วครับ ความยาวมือนี้ครับ เก้าสิบเก้าเส้นเด้อพี่น้องเด้อเก้าสิบเก้าเส้นครับ น้ำหนักบั้งมือนี้ครับเจ็ดกิโลครับเจ็ดกิโลพอดีครับ อ่าผมใส่หางครับหางยาวครับสองเมตรสามสิบเด้อพี่น้อง สองเมตรสามสิบครับ น้ำหนักหางอยู่ สี่จุดเก้าครับมือนี้ สี่ขีดเก้าครับ ใส่หางครับ พี่น้องผมแต่งตัวติดกระดาษเหลี่ยมครับติดกระดาษเหลี่ยมอยู่หาสั้นครับมื้อนี้ครับ สิได้ไปทดลองจุดขอฝนครับ ผลละอยู่ทั้งหน้าผลละพี่น้อง จุดอยู่หน้าครับขอตายาย เพื่อให้ฝนตกลงมาครับโอ้เขาในหน้าแห้งเด้อพี่น้องช่วงนี้ครับ เอา ผมจะนำบั้งไฟนี่ละไปจุดขออีกครับ มื้อนี้สิตกลงมาบ่แต่ว่าอากาศช่วงนี้ก็เริ่มสิครึ้มมาแล้วครับ นี่เริ่มฟ้าครึ้มฝนแล้ว อ่ะ มาเบิ่งกันต่อนะพี่น้องเนาะว่าผมใส่เหล็กตัวใดมื้อนี้ครับ อ่ะผมสิมาพาออกมาเบิ่งทั้งพี่พี่น้องผมขีดทั้งพี่ไว้เนาะ เนี่ย เหล็กมื้อนี้ผมใส่ครับไฟครับเหล็กไฟกินครับเหล็กไฟเนี่ย ผมใส่อยู่ สิบ สี่ครับมื้อนี้ใส่สิบสี่ครับสิบสี่มิล และเหล็กเฟืองผมใส่สิบเก้าสำหรับมื้อนี้ครับ ข้อครับ ความยาวครับข้อมือนี้สิบหกเส้นพี่น้อง สิบหกเส้น แล้วก็ มองจุดครับสามเส้นครับจุดสามเส้นพี่น้อง ความยาวของ หูไฟครับ หูไฟกินนี่ครับสามสิบสามเส้นครับ ที่เหลือนั่นเป็น ที่เหลือคือเป็นหูเฟืองเบิดครับ เพราะไฟยาวมือนี้ เก้าสิบเก้าเส้นครับเอา พี่น้องรอติดตามครับ คลิปช่วงจุดเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ผมให้พี่น้องมาเบิ่งการแต่งตัวการเตรียมตัวพี่น้อง เนี่ยมัดหางกันหางเป็นที่เรียบร้อยครับ รอจวดอย่างเดียวครับรอจวดอย่างเดียว เตรียมตัวพุ่นละครับช่วง แรงๆครับนะ เสียงมาเลยพี่น้อง เนี่ยเสียงสัญญาณมาครับโอ้พอดีเลยพี่น้องเด้อ ขนาดท่านได้จุดได้พี่น้องนี่ ยังไม่ได้จุดขอครับ เสียงครับ มีเสียงมาแล้วเสียงมาก่อนแล้วครับแต่ว่าภาพยังบ่ทันมา เอาครับรอชมกัน ช่วงจุดอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมสินำคลิปช่วงจุดมาลงให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งได้ชมได้ติดตามกันครับทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วด นี่ครับ การแต่งตัวนี่ก็ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องล่อล่างครับ ล่อล่างหรือว่า ล่อ ทวนหูไม้ล่างแล้วก็สินำไปจุดอยู่ทงหน้าแล้วพี่น้อง อ่ะบรรยากาศช่วงนี้ก็ เริ่มสิมีเข้าฝนมาครับมาแล้วแล้วพี่น้องเนี่ย เอาสัญญาณที่ดีแล้วครับ เทวดาเพิ่นเห็นแล้วครับเห็นว่าซุปเปอร์ตี๋สีน้ำบังไฟไปจุดถวายเมื่อนี้ครับ นี่เริ่มสีเริ่มปล่อยมาก่อนเลยครับพี่น้อง เริ่มปล่อยครับข้างด้าน ด้านทางทิศใต้นี่ตกแล้วเด้พี่น้องนี่ ตกแล้วครับ อ๋อจังใดจังใดมื้อนี้ก็สิช่วงพุ่นละครับแรงๆจักหน้อยครับอ่า ดินฟ้าอากาศดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ที่นำไปจุดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับอ่า นี่ครับ นี่คือความยาวเอาผมที่ทวนอีกรอบนึงครับ ให้พี่ให้น้องได้รับทราบว่าบั้งไฟบั้งนี้ ยาวเท่าใดหนักเท่าใดหางยาวเท่าใดครับให้พี่ให้น้องได้ชมกันอีกรอบนึง เอา ความยาวของบั้งมื้อนี้ครับ เก้าสิบเก้าเส้นเด้อพี่น้องเด้อเก้าสิบเก้าเส้นครับน้ำหนักอยู่เจ็ดกิโลพอดีครับนะสำหรับบั้งนี้ครับ ความยาวของหางมื้อนี้ครับ ผมใส่หางอยู่ครับสองเมตรสามสิบครับ น้ำหนักหางอยู่ สี่จุดเก้า ครับ สี่จุดเก้า ครับหรือว่าขีสี่ขีดเก้าพี่น้องบ่ถึงห้าขีดครับนะ ให้พี่ให้น้องรอติดตามครับ ช่วงจุด ทางช่องซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมซุปเปอร์ตี๋สายจ๊วดได้ทำคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับขอสวัสดีครับ